สกรีนเยอะมากแล้วสวย ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ oversize มีออกงาน oversize มีออกลูกค้าพร้อมยังอ่ะด้านหลังพร้อมแล้วนะ Blue 55L ค่ะ นี่ comeback แล้วลูกค้าก้อนใหม่เหลือเยอะไหมแอดฟ้า
ก้อนใหม่ละสี่
<laughs> โอเค <laughs> โอ้ย ระวังระวังระวัง
ฟรีฟรี
รอฟรีเลยอุ้ยล่วงไปแล้วอะ พี่แฟกดันไว้นะ อ่ะมา Blue 55L
น่ารักมาก
อุ้ยของพี่แฟกน่ารักอะเป็น feel แบบ
จริง
ไหมพรมผ้าล่องแล้วแต่งลูกไม้ ลูกค้า เฮ้ย so cute ว่าเป็น crop ด้วย Blue 55L ลูกค้าจ๋านี่ของวิเป็นไหมพรมที่แต่งแขนผ้า cotton ฉลุสีม่วงพาสเทลแบบ crop น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยลูกค้า นะคะก้อนนี้รีวิว F ได้ถ้าอยากได้รีวิวก็ F ได้ก้อนใหม่ก็สามารถ F ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า นี่อุ้ยแล้วน่ารักอะแล้วสีแบบพาสเทลมาก แล้วสีเขาพาสเทลสุดๆลูกค้าจ๋าโอ้ย เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักมากลูกค้าเนี่ยเห็นไหมงานคลาไซด้วยมี crop มีอะไรติดปนไปลูกค้ามีงาน crop ออกนะมีงาน crop ออกนะคะแม่แม่ขาใครว่าไม่มีมีนะมี crop ติดไปนะคะนี่แล้วไซส์ ไซส์ดีไม่ติดจิ๋วไม่ติดเล็ก สาวอวบ plus size ซื้อเลยใส่ได้ลูกค้า น่ารักเนี่ย งานแต่งอะไร นะคะงานแต่งอะไรงานออกกากเพชรมีไหมมีนะลูกค้าแต่หนูให้ดูความแต่งอะไรของเขานางเป็น feel นี้แล้วเป็นไหมพรมผ้าร่องแล้วแม่ดูความใหม่ ลูกค้าจริงๆนะลูกค้าจ๋าผ้าใหม่มีชายไปกว่าครึ่งนะงานยกก้อนนะลูกค้า
แล้วดูฝั่งโดเรมอน
อุ้ยโดเรมอนน่ารักขอซูมเลย ขอซูมนะลูกค้าก้อนนี้เป็นก้อนหน้าเพจเลยนะคะก้อนนี้เป็นก้อนหน้าเพจเลยนะคะ 2,900 ลูกค้า 2,900 บาทแม่แม่ อุ้ยผ้าล่องอุ้ยมันจับแล้วมันรู้เลยว่าแบบผ้าใหม่มากไม่รู้ว่า ลูกค้าเขาใส่บ้างปะเนี่ย <laughs> มันเอางานมือหนึ่งมาใส่ให้เลยอะเหมือนงานคัดเกรดมาแล้วอะลูกค้านะคะเอาอธิบายก่อนนิดนึงลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็น feel เหมือน LSS นะแต่ว่าตัว LSS ลูกค้างานเขาจะเป็นแขนสั้นล้วนแต่ถ้า Blue 55L ก็จะมี feel ผสมตัวแขน3ส่วน นะคะมีติดครับปนไปนะคะนี่ลูกค้าเป็น feel นี้อุ้ยแต่ลูกค้าใครไม่รู้แหละขายสาวอวบมีกลุ่มลูกค้าสาวอวบสาว plus size นะคะ Blue 55L เลยค่ะ ไซส์ดีมาก
แกอยาก
ไซส์ดีมากคุณแม่ นี่เลย นะคะนี่เลยจบจึงสวยงานผ้าอุ๊ยพี่แฝกอันเนี้ยตัวเนี้ยดีมากป้ายห้อยแล้วแบบน่ารักมากลูกค้านี่
มีป้ายห้อยด้วย
เขามีโลโก้มาด้วยนะเป็นน้อง นกอะไรเนี่ยไม่รู้ว่านกอะไรไม่รู้แต่น่ารักมากเลยป้ายห้อย แล้วงานสีสันแบบสดใสอย่างเงี้ย อุ้ยลูกค้าก้อนนี้สวยมากเลยเอามาซูมสิ ลูกค้าจ๋า Blue 55L รีวิวนะคะใครอยากได้รีวิว F รีวิวไปได้เลยงานไซส์ดียืดได้ไหมพรมผ้าบางนะคะไหมพรมผ้าบางขาย summer ขายได้ทุกช่วงค่ะประเทศไทยนะคะแนะนำเลยเป็น feel แบบใส่ง่ายเหมือนเสื้อยืดเรานี่แหละลูกค้าจ๋าใส่เที่ยวได้ใส่ลำลองนู่นนี่นั่นได้เนี่ยเห็นไหมสีสันสดใสงานแบบสีหวานๆงานสีพาสเทลคืองานสีแบบที่ ติดตลาดอะลูกค้าไม่ได้แบบ ดำเอาจริงปะสีดำขายดีนะ
งานสิ่งที่คุณต้องการ
สีดำขายดีนะลูกค้าวิจะบอกว่าถ้าสีดำใส่แล้วมันจะพรางหุ่นมันจะสวยมาก ลูกค้าค่ะ แต่มันมีเยอะมากเลยเนาะ เยอะมากเลยลูกค้าน่าจะประมาณ200บวกลบละกันวิตีประมาณ200บวกลบนะลูกค้าพื้นนี้น่ารักอะ สีแขนคนละสีเลย
อุ้ย
อะไรคะพี่แฟกว้าว
น่ารักมาก
อุ้ย baby tee มาก baby tee มาก ขอมากแบบมากลากเสียงเลยนะคะค่าส่งเหรอคะลูกค้าจ๋าถ้าอยู่โซนเหนืออีสานนะ40โล45กิโลราคาเท่ากันนะลูกค้าขาขนส่งเต้เต้นะอยู่ที่230บาทนะ230บาทนะคะภาคกลาง200ภาคใต้275บาทแต่ถ้าเป็นพื้นที่พิเศษข้ามเกาะ320บาทนะคะโอเคไหมลูกค้าขาพร้อมหรือยังคะสำหรับก้อนนี้สวยมากอุ้ยกระโปรงบาน <laughs> ขอหนีบไว้หน่อยนะลูกค้าจ๋าไม่ได้ใส่ซับด้วยวันนี้ <laughs> นะคะ อ่ะมา
พูด
ไม่เดี๋ยวมันออกเตือนด้วย
ลูกรีวิวเนาะ
<laughs> ค่ะ
ลูกรีวิว C15 จ้า
C15 นะคะ C cat แมว15ค่ะลูกค้า C cat แมว15ค่ะ ก้อนรีวิวสวยมากลูกค้า งานคัดหัวได้เลยนะคะลูกค้าค่ะงานคัดหัวงานหัวโดดเยอะโซเอาแล้วขอบคุณค่ะ
รีวิวโซเอาค่ะ
เป็นของพี่อะไรเอ่ย
กนกพรค่ะ
พี่กนกพรคนไหนวะ ไม่ขึ้น ใช่ไหม
พี่ อันนี้อะไร
ไหน อ๋อ พี่แอนนี่กนกพร โอเค คอมเมนต์มันไม่ขึ้นแต่ว่าระบบดูดไปแล้วน่าจะไป CF หลังบ้าน น่าจะไป CF ในแชทแน่รอยนะอ่ะโซเอาแล้วนะลูกค้าจ๋า สวยมาก
ลูกใหม่ยังมีว่างนะ
เท่าไหร่ลูกใหม่เหลือกี่ก้อนนะเธอ
ลูกใหม่เหลือ4
รู้เหลือสี่เหลือสี่แม่
B2
B28 ลูกค้าก้อนใหม่ B28 ค่ะ CF มาได้เลย ลูกค้าก้อนใหม่ B28 ลูกค้าจ๋างานสวยไม่แพ้กันเลยไปลุ้นได้ และแน่นอนหนูคิดว่างานล็อตเนี้ยมาน้อยมากหนูว่ามันต้องคัดหัวได้เยอะแน่ๆเลยอะ งานล็อตเนี้ยมาน้อยมากน่าจะได้งานหัวเยอะ ลูกค้า F ก้อนใหม่ไปเลย B28 ลูกค้า
ลูกใหม่เหลือ3นะ
ลูกใหม่เหลือ3ค่ะ เหลือ3แล้วค่ะ เหลือ3แล้วนะคะ เหลือ3แล้วค่ะ อีก3บ้าน อีก3บ้าน ใครพิมพ์มา ใครจะพิมพ์มาอีก ลูกค้าใครจะพิมพ์มาพิมพ์มาได้เลย B28 นะคะเท่ากับ2เหลือ1ลูกแล้วค่ะ อ้าวจะโซเอาไหมยังไง เหลือ1ลูกแล้ว เหลือ1ลูกแล้วจะโซเอาไหมยังไง เหลือ1บ้านใครจะเป็นผู้โชคดี ใครจะเป็นผู้โชคดี1ลูกนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ป้ายบูเพราะว่าของเข้ามาแค่5ก้อนแล้วแม่ดูงาน นี่ แล้วแม่ดูงานขอบมีออกลูกค้างานโครงงานขอบมีเยอะ แล้วก็พวกงานแบบน่ารักคาวาอี้ baby ทง baby tee ลูกค้า หนูว่าน่าจะคัดได้เยอะ นะคะเพราะว่าของมันเข้ามาแค่5มาน้อยนะคะ โอเคนะ ลูกค้าจ๋าเหลือก้อนสุดท้าย B28 ค่ะ พิมพ์มาให้หน่อยนะ ลูกค้าปิดให้วิหน่อย ปิดให้วีนิดนึงนะแม่นะเหลือก้อนสุดท้ายแล้วไม่อยากให้ค้างคาเลย ไม่อยากให้ค้างคาเลยแม่ค่ะ 2,900 เองนะ ลูกค้า 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าไหมพรมบาง 55L ป้ายบูนะคะ ตัวนี้ใส่ summer ได้ ตัวนี้ใส่ summer ได้ลูกค้าขาขายได้ทุกช่วงเลย เพราะว่าเป็นงานยอดฮิตวัยรุ่นชอบแน่นอนนะไหมพรมบางนะคะงานสวยแน่นอน งานสีสดสีใหม่คัดหัวได้เยอะตำหนิน้อยมากตำหนิวิตีเลย 1-15% แต่ว่าวิยังไม่เจอตำหนิที่หยิบมามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนขาดเสียซักซ่อมตามมดนะคะหรือแบบว่า เป็นไงอ่ะ มีติดพวกงานเพชรงานกากพงกากเพชรแต่ว่าล็อตเนี้ยเหมือนที่เห็นมาไม่ค่อยติดกากเพชรนะ ลดสเปคลงไปเยอะมากลูกค้าแล้วแบบงานแฟชั่นเยอะขึ้นน่ะ แฟชั่นจึงเนี่ยผู้ชายยังพูดเลยแม่คิดดู ลูกค้า B28 ก้อนใหม่เหลือก้อนเดียวแล้วนะ B28 ก้อนใหม่เหลือก้อนเดียวแล้วนะคะ ปิดมาให้วีได้เลยนะโซเอาแล้วโซเอาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า blue 55L นะคะ blue 55L ต่อไป WT มารอเลย standby ได้เลยค่ะ WT นะคะนี่ลูกค้าใส่ไม้นี่ยังไม่ได้ตีฟูนะ ยังไม่ได้ตีฟูยังไม่ผ่านการ clean นะคะ ลูกค้า ดูสิ น่ารักอะ่ะ งานสวยงานผ้าสะอาดมาก คุณพี่ขาเหมือนเขาคัดงานหัวมาให้แล้วอะ <laughs> เหมือนเขาคัดงานหัวมาให้แล้วอะลูกค้านี่อันนี้ป้ายห้อยน่ารักมากเลยชอบตัวนี้มากเลย สวยมากอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ก้อนใหม่เหลือ 1 ก้อนสุดท้ายแล้วนะคะ B28 นะคะ ใครสนใจอยากลองขาย Blue 55L งานไหมพรมบางแฟชั่นนะคะ ขายช่วงนี้แหละ ดีที่สุดงานซัมเมอร์